Grace Apinpitcha
Good morning ค่ะทุกคน แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grace Apinpitcha นะคะ วันนี้เราตื่นกันตอน 7:35 นะคะ ไม่มีนาฬิกาปลุกเลย ตื่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะแบบว่าถ่ายตลอดทั้งวันเลยนะคะ แต่วันนี้เรามีเรียนพิเศษด้วย เราก็จะเก็บถ่ายภาพนิดหน่อยนะคะ ยังง่วงอยู่เลยหนูยังไม่อยากลุกเลยอะนอนต่ออีกนิดหน่อยดีกว่าปิดขี้เกียจเราออกไปข้างนอกดีกว่าค่ะ เมื่อคืนเราไม่ได้ใส่ชุดนอนนะคะ เพราะว่าออกไปข้างนอกเราก็ใส่เสื้อกล้ามนะคะ แล้วก็ใส่กระโปรงนิดหน่อย นี่ชุดนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวคลุมเสื้อกล้าม เดี๋ยวเราจะออกไป ไม่รู้ว่ามีใครตื่นหรือยัง นี่ค่ะ มีคนตื่นแล้วหนึ่งคน
ฮัลโหล มาตื่นตั้งแต่ตี 5:15แล้ว
แล้วก็ไม่นอนยาวเลยเหรอคะ
อยากนอนแต่นอนไม่หลับแล้วนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
หนูก็ยังไม่อาบ
รออุ่นข้าวเช้าให้หนูอ่ะพร้อมกินยัง
หนูยังไม่ค่อยหิว
งั้นอาบน้ำก่อนเดี๋ยวต่างคนแยกย้ายกันไปอาบน้ำโอเค
โอเค
หนึ่งวันวุ่นๆของน้องเกดที่เปิดเทอมวันแรกใช่ไหม
ปิดเทอม
เออปิดเทอม ผมมาที่มึนละอ่ะดูซิวันนี้เกดจะทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ หนูจะทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกไปแปรงฟันก่อนเลย เดี๋ยวโดนมาม่าด่าถ้าลืมแปรงฟัน นี่ห้องน้ำก็รกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้แปรงสีฟันของกายนะคะ ก็ตกตกกันบ้าง เดี๋ยวเราไปแปรงฟันดีกว่าแปรงฟันนะคะเหม็นค่ะแปรงฟันเสร็จแล้วหวีผมนะคะ หวีอยู่นู่นมาม่าก็ยังคงเล่นมือ ต่อไป หวีผม เจ็บมาก เช้าเช้าเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำต่อนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ ผ่านไปอีกประมาณ15 นาที กว่าหนูจะเลือกชุดได้ มันแสนจะแบบว่า มันมีเยอะเกินไปหนูก็เลยแบบว่าจะเลือกนานนิดหน่อย แต่ปกติก็นานเท่านี้แหละ ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ชุดแล้วก็จะออก ไปกินข้าวนะคะ แต่ตอนนี้มาม่ายังอาบน้ำไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเราก็จะออกไปรอเล่นมือถือรอนะคะ มาม่าจำกัดให้เล่นมือถือวันละชั่วโมงเดียวเองอะใครเพื่อนๆคนไหนอะคุณแม่เป็นแบบนี้กับคุณพ่อนะคะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ไม่อยาก อยากเล่นมือถือสัก5 ชั่วโมง คุณแม่ออกมาแล้วนะคะหน้ายังสดอยู่
สด สดมากจริงๆแล้วทำไมเกสใส่เสื้อน้องกายเนี่ย
อ้าวหนูใส่เสื้อกายเหรอ
เออ
ก็มันอยู่บนกองเสื้อหนู ไม่เป็นไรใส่ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวขอเวลาแต่งหน้าแป๊บนึง
เงียบกิ๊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 บตอนนี้นะคะ อาหารเช้ามาแล้วนะคะ ของ เป็นขนมจีบ
ขนมจีบได้จากไหนมา
ได้จากนานุ่นค่ะนานุ่นคือเพื่อนบ้านของมาม่านะคะ
อืมสั่งซื้อมาเป็นอาหารเช้า
ใช่ค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมว่าอร่อยไหม อร่อยแน่นอน แต่ปากจะลวกไหมคะ
ค่อยๆกินสิ
ร้อน ร้อน อร่อยมากค่ะ
เนี่ยดวลกันเหรอ <laughs> ใครชนะเกต
หนูแน่นอน
เอออืม
เกสมาแรงค่ะ
ว้าว
ไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ
ซ้อมทุกวัน ฮะ
ไม่ได้ซ้อมทุกวัน
ฮะ
อุ้ยสไปซ์
ทำไมวะ เดี๋ยวจะเรียนแล้ว อืม
ตอนนี้นะคะ 10 โมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมานะคะแต่เราจะ
คุณครูมิ้นท์ค่ะเนี่ยเพิ่งมาเรียนวันแรกเลยไอ้ยมาสอนวันแรกเนาะโอเค
ใช่แต่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอเรียนก่อนนะเวลา
มันจะดูสดใสมากเลยนะถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีเหลือง คือวิวก็ได้ไมค์ก็ได้แต่จริงๆอ่ะมันต้องมาก่
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเวลานะคะ ตอนที่ออกไปนะคะ เวลาก็อาจจะไม่ตรงกับคลิปนะคะแล้วก็
ลืมถ่าย
ใช
<laughs> ลืมถ่ายตอนเสร็จเนาะแล้วยังไงต่อวันนี้
่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบในการทำสลามกินได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายสลามกินได้ แต่อาจจะแบบไม่ใช่แบบออกวันเดียวกับวันที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปตัดต่อทำนู่นทำนี่นะคะ อาทิตย์หนู ช่องหนูอะออกคลิปอาทิตย์ละคลิปเดียวเองมั้งใช่ไหมคะ มันไม่ค่อยได้ถ่าย
ไม่ ตอนเนี้ยสองคลิปต่ออาทิตย์แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เยอะขึ้นเนาะโอเคไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ไปซื้อวัตถุดิบกันเลย
ปิดเทอมแล้ว <laughs> มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
ตอนแรกเรานึกว่าเราจะไปกินข้าวข้างนอกนะคะ แต่มาม่าบอกว่าเดี๋ยวมาม่าจะทำข้าวผัดกะเพรากิน
โซมาม่าก็เลยใช้งานหนู
ให้ไปหุงข้าวมาม่าค่ะ
<laughs>
หุงยังไงคะหนูเอาไป
หุงไงคะมาบอก
ซาว
<laughs> หุงข้าวเป็นไหมเอ่ยฮะ
แป๊บนึงนะคะ
เป็นไหม
ต้องทำยังไงเนี่ย
<laughs> มาม่าไปเอาหม้อข้าวมาก่อนกระป๋อง
หม้อข้าว
ไป
เฮ้
ไปเลย
ทุบหม้อข้าวทิ้ง
<laughs> ไม่ใช่พระเจ้าตาก <laughs> เอ้ยหัวหม้อหัวกลายเป็นหม้อไปแล้ว
ลุยกับกองข้าว
มา
อะ
ตักตวงมาบอกว่าเอาสองป๋อง สองป๋อง
สองปอง
เปิดเลย
สองกระปังสองกระปัง
ต้องเอาตวงให้มันพอดีนะ เอาให้มันแบบไอ้นี่พอดีเลยอ่ะอย่างนั้นก็ได้พอแล้วพอแล้ว ไม่กี่เม็ดก็โอเค โอเค เทไปแล้วปิดอันนี้ให้ดีแล้วเก็บก่อน
สอง
เก็บปิดฝาด้วยลูกปิดด้วยโอเคต่อไปก็จะ
ใส่น้ำ
เขาเรียกซาวข้าวนะฮะใส่น้ำ แล้วล้างเอามือขวาล้างไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะสีขุ่นเรื่อยๆ นะคะ
นะคะ
ล้างไปเยอะๆค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องเทน้ำไอ้นี้ออกนะ โดยที่ข้าวไม่หล่นนะฮะทำได้ไหมฮะ
ทำได้หนูก็เคย มีน้ำขุ่นแล้ว
ล้างก่อนล้างก่อนซาวข้าวก่อน เดี๋ยวนะทำไมซาวข้าวไปต้องใส่ตูดไปด้วยเหรอ
นี่เป็นการแบบว่า
<laughs> มีลีลาเทออกเลยละ ทีนี้ต้องเทดีๆนะนี้ขั้นตอนนี้ยากนิดหน่อยเทแบบไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมือเลอะเดี๋ยวเทไปก่อนงั้นเลอะอยู่แล้วลูก ต้องกรองดีๆ โอเคเทเยอะๆนะ เทให้แห้งเลยลูก
นะคะ
ถ้าจะได้วันนี้จะได้กินข้าวไหมฮะ ทำไมไม่เทเข้าล่ะลูกมันจะได้ง่าย
เอาเหรอคะ
<laughs> เทเข้าตัวสิอย่างนั้นแหละจะได้เห็น โอเค หล่นไปบ้างไม่เป็นไร เอาให้แห้งกว่านี้หน่อยเอาให้แห้งกว่านี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยว นี่นะ ได้ยัง อีกนิดนึงเอาให้แห้งหน่อย ได้กินไหมเนาะวันนี้ พอแล้วล่ะมา หุงได้ละ โกยโกยข้าวเม็ดข้าวเข้าไป
น้ำยังเปียกอยู่
ป้าทำเองเพราะว่าน้องเกดเนี่ย เดี๋ยวนะฮะเนี่ยปิดไปเยอะๆเลย
มือหนูเล็กไง แบบนึงอ่ะ นี่มีฝั่งนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่า นี่ ข้าวสกปรกแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ลาเล่นเมื่อกี้หนูกวนหนูยังไม่ได้ล้างมือเลยนะ
เอาเวน
นี่
ข้าวบ้านเรานะบอกเลยว่าอร่อยมากถูกปะ
ใช่
เราซื้อยอมซื้อแพงหน่อยเพราะว่าเราชอบกินข้าวที่มันอร่อย
มีข้าวสีดำๆติดมาด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นข้าว กล้องว่ะ
ใช่
ข้าวกล้องติดมาด้วยนะคะเพราะว่าในถุงหม้อนั้นนะมันจะมีถุงข้าวสีดำๆอยู่ด้วย
อาจจะแห้งแล้ว
ระหว่างที่พ่ออินกำลังเอาน้ำออกนะคะเดี๋ยวเราไปดูมาม่ากันบ้างดีกว่า ทำอะไรคะ
อืม
ดูสภาพสิคะ
นอนกลางวัน
คุณแม่ท้องก็จะขี้เศร้ามากๆเลย
ทำอะไรไปแล้วบ้างคะ
เช้าข้าวค่ะ
ค่ะ
เช้าทั้งสองรอบหนูทำน้ำเข้าไปครั้ง
สรุปผูกเป็นไหม สรุปผูกเป็นไหม เสร็จแล้วไปผัดกะเพรานะมาจะลอง
หนูเหรอ ไม่ทำไงอะ เตาไฟลุก
ไม่รู้ไปช่วยกันทำสองคนพ่อลูกทำให้กินได้
ตายแน่ ผัดกะเพราเอง ป๊าป๊าเรียกแล้วนะคะ อะไรคะป๊าป๊า
เราก็ใส่น้ำ
ป๊าป๊า
2ถ้วย
มาม่าเขาบอกว่า
อะไร
เราต้องผัดกะเพรากันเอง มาม่าจะไม่ช่วยเลย
ผัดกะเพรากันเองจะได้กินไหม่คะหมาม้าขา
ใช จะได้กินไหมคะมาม่าคะ
หมาม้าต้องมาไกด์นะคะหมาม้าไม่สามารถนะ
มาม่าต้องมาไกลด้วยนะคะ
ไปบอกมา
ป๊าป๊าไม่สามารถนะคะ
แย่นะคะป้า
ปิดเทอมมาก็ช่วยงานมาม่านะคะเมื่อวานน่ะช่วยงานมาม่าเยอะมากเลยใช่ไหม
ช่วยยุ่งหน่อยสิ
อย่าเพิ่งถ่ายมาม่าเยอะ
โอ้
เอาสรุปมาดามแอนมาเหรอคะ ฮะจะทำหรือไม่ทำสรุป
กลัวไม่รอดเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวกลางวัน
เดี๋ยวยังไงให้เกรซผัดไหม
มาว่าคลิปนี้เริ่มยาวแล้วค่ะเดี๋ยวเราขอตัดตอน
ตัด
ตรงนี้เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ
นี้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะบ๊ายบายค่ะติดตามตอนต่อไปน้องเกรซปิดเทอม